ศพออกนะครับ ก็ทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณเตียงนะครับ
นะคะ ไอโอนคิวที่หกนะคะ หลอดที่หกค่ะ ต่อไปนะคะ หลอดที่สามสิบนายจิรพันธ์จันที ต่อไปนะคะนางไปไหนคะไปไหนคะ เก้าอี้น้ำเงินนะคะคุณรวยโคตรอาสา คิวที่สี่
ซึ่งก็ต้องนำเรียนพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับว่า อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อจะมากนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นพี่น้อง เราทั้งนั้นนะครับที่ ไปทำงานอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มแล้วก็เจ็บป่วยติดเชื้อมาเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย แถวนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องเตียงรองรับผู้ป่วยจังหวัดศรีสะเกษเราก็มีความพร้อมนะครับที่จะ รับดูแลรักษาพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษเราในการกลับมาเพื่อรักษาโรคโควิด สิบเก้า ให้หายนะครับ
ครับเตียงผู้ป่วยตอนนี้นี่มีเพียงพอหรือไม่ครับ
ก็ในเบื้องต้นเนี่ย ตามนโยบายบ้านสี่หลังโมเดลของท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยเรามีเตียงรองรับเพียงพอนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราต้องเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่า ผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็ผู้ที่เดินทางเข้ามาเนี่ยเริ่มมีสัดส่วนของผู้ที่ติดเชื้อบวกเนี่ย มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยทางจังหวัดศรีสะเกษคณะกรรมการโรคติดต่อเนี่ยก็ได้มีการวิเคราะห์สถานการณ์รายวัน แล้วก็วางแผนยุทธศาสตร์เตรียมเตรียมแผนรองรับอยู่นะครับ